พี่ชายแตงโมเคลื่อนไหวแล้ว สั้นๆ แต่บาดใจ หลังแม่ดาราสาวเปิดใจในโหนกระแส เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม หกห้า รายการโหนกระแสดำเนินรายการโดยพิธีกรคนดัง หนุ่มกรรชัย ได้เชิญนางภนิดา แม่ของดาราสาวแตงโมนิดา มาเปิดใจถึงประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้น โดยช่วงหนึ่งของรายการแม่แตงโมเผยว่า แม่ไม่ไว้ใจทั้งแอนนา ฮิปโป หรือเพื่อนเขาทั้งหลาย รวมถึงกระติกด้วย ก็พวกเขาพวกเดียวกัน เขากลับมาเอาแมวที่บ้านน้องโม เขามาด้วยกันกับฮิปโป เมื่อเจอร่างน้องโมแล้ว เขาถึงมาคุยกับแม่ทั้งแอนนาและฮิปโป คุยกันทางโทรศัพท์เขาก็ขอโทษสำหรับฮิปโป แม่ให้อภัย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และที่โกรธแอนนา เพราะแอนนาจะเปลี่ยนสถานที่จัดงานให้น้องแตงโม จากโบสถ์ที่สุขุมวิทมาจัดที่โบสถ์พระมหาไถ่ ทำให้โกรธแอนนาที่สุด จากนี้จะพูดอะไรเรื่องแตงโมต้องมาบอกแม่ก่อน นอกจากนี้แม่ยังได้ระบุถึงกรณีการให้อภัยไฮโซปอและโรเบิร์ตว่า ตอนที่โมตกน้ำไปหนึ่งคืน ปอโทรหาแม่ทางโทรศัพท์อยากจะเจอคุณแม่ อยากขอโทษคุณแม่จนถึงวันนี้เขาก็ยังโทรบอกโทรขอโทษอยู่เลย จะดูแลคุณแม่ทุกอย่างเหมือนที่โมดูแล ที่ยกโทษให้เพราะเขาสม่ำเสมอในการติดต่อคุณแม่ เขารู้ว่าคุณแม่เสียใจ แม่ก็ร้องไห้กับเขา เขาก็ร้องไห้กับคุณแม่ แม่ให้อภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านั้นก็โทรหาแม่ทุกวัน โรเบิร์ตก็เช่นกัน เพราะเขาเป็นเพื่อนกัน มาด้วยกัน ส่วนแซนกับจ๊อบแม่ไม่รู้จัก ส่วนกระติกแม่ไม่ให้อภัยเลย ให้อภัยปอ แต่เรื่องคดีเป็นอีกเรื่อง แม่จะได้เงินปลงศพจากปอด้วยเมื่อถามว่าค่าเยียวยาที่เขาจะให้คุณแม่เท่าไหร่ คุณแม่แตงโมบอกว่า อันนี้คุยกันแล้วเป็นเงินเท่าไหร่ คุณแม่ไปคูณมาเลย ปอยินดีให้ สมมติว่าน้องโมเล่นละครเรื่องหนึ่ง แปดแสนถึงหนึ่งล้าน ก็คิดไปว่าน้องโมจะมีชีวิตอยู่อีก สมมติ สามสิบ ปีก็คูณไป เมื่อถามว่าก็ประมาณ สามสิบ ล้านที่คุณแม่จะเรียกถูกไหม แม่แตงโมก็ตอบว่าใช่ใช่ เพราะถ้าน้องโมอยู่ น้องโมจะมีรายได้มากกว่านี้อยู่แล้ว นี่ยังไม่คิดรายละเอียดเรื่องถ่ายแบบถ่ายรูปอีกนี่เฉพาะละคร น้องโมมีละครปีหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองเรื่อง หลังจากประเด็นดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ ทำให้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ก่อนที่นายดายศ พี่ชายของแตงโมจะเคลื่อนไหวในเฟซบุ๊ก โพสต์ข้อความสั้นๆว่า ผิดหวัง พร้อมกับอีโมจิหัวใจที่แตกสลาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ